เดินชมได้สะดวกครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ปราสาทเมืองต่ำนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ คนไม่เยอะนะครับ น่าจะมีงานอยู่ครับ ตรงวัดนี้ข้างๆ นะฮะ แล้วก็ ตองอยู่นู้น เรามากับลุงกับป้าแล้วพี่ทัศน์ที่หนึ่งนะครับ เราไปเข้าชมข้างใน กันดีกว่าครับ แล้วนี่ก็คือข้างหน้านะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรอบข้างครับ ก่อนทางเข้า คือตองนะครับ
ทำธุรกิจอีกแล้วถ่ายวิดีโอให้ลุง
ตองถ่ายวิดีโอให้ลุงครับ ตอนนี้เราก็จะถ่ายป้าด้วยครับ
จะถ่ายรูปให้ป้าก่อนนะคะ มาเป็นตากล้องนะคะวันนี้
นะฮะ พร้อม
หนึ่งสองสาม
แชะ เราสองคนนะครับกำลังจะเดินเข้าไปข้างในฮะ
ครับ
คือข้างหน้านะครับ เรากำลังจะเข้าไปแล้ว
คนเดี๋ยวเราจะพามาดูภายในปราสาท เมืองต่ำ ว่าเป็นยังไง นี่นะคะ
ไม้ใหญ่มากเลย
เออ เอา ดู
นั่งนะครับ นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ ตอนนี้ตองเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ
ว่างมาที่เราเป็น
นี่ครับบรรยากาศโดยรอบ
เดี๋ยวมาลองดูข้างใน ข้างในลุงกับป้าอยู่ฝั่ง เราไปตามไปดูข้างในกันนะคะ
นี่ครับบรรยากาศข้างในปราสาท
เดี๋ยวนะ
นะฮะ
<laughs>
มันเป็นหินหมดเลยเนาะ
อืม อืม
สระกว้างมากรูปตัว L นี่ครับมีสี่สระ
อืม
ที่ผมเห็นมามันมีสี่สระครับก็คือล้อมปราสาทเนาะ
นะคะ
บรรยากาศร่มรื่นเนาะ
อืม
เงียบสงบมากแล้ว คนก็ไม่เยอะ
เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ